Headway นะครับ ตัวนี้ HFV 150 SE ครับ เป็น 45 สไตล์นะครับ จะเดินมุกเหมือน Martin 45 นะครับ สภาพสวย กริบเลยครับ ตัวนี้ setup แล้วนะครับ action อยู่ที่ประมาณ 1.9 มิลนะครับ action profile สวยมากนะครับ ลูกบิดตัวนี้เป็น Grover สีทองนะครับ แล้วก็ไม้หลังสวยมากนะครับ ไม้หลังเป็น Ziricote นะครับ เดินมุกทั้งตัวนะครับ ตัวนี้วางมุกเต็มระบบมากนะครับ สวัสดีครับ Headway นะครับ รุ่น HFV 150 SE นะครับ สไตล์ 45 ของ Martin นะครับ มุกสวยมากนะครับ ตัวนี้สภาพสวยด้วยครับไร้ริ้วรอยนะครับ ไม้หลังเป็น Ziricote สวยมากนะครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ bridge กับ ฟิงเกอร์บอร์ดเป็น ebony นะครับ แล้วก็ วางมุกเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ หลังคอ ไม้หลังก็วางนะครับ ว่ามุกจัดเต็มมากครับ ทั้งตัว แล้วก็มีภาคไฟฟ้านะครับ เป็น Fishman ติดมาจากโรงงานนะครับ ดูสภาพ fret เต็มนะครับ รุ่นนี้เป็นหอยมุกแท้นะครับ ก็เสียงดีเลยนะครับ ใครชอบงานมุกสวยๆ เสียงดีก็ตัวนี้จัดไปใช้ได้มาพร้อม gig bag ของ Headway นะครับ หนานุ่มนะครับ ใครชอบจัดไปครับ